สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ test ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้ากันนะครับผมกับเจ้าสองเครื่องนี้นะฮะ เริ่มต้นกันที่เครื่องนี้กันเลยครับผม สีม่วงสาดด้วย Sherbet Green แล้วก็ Sky Blue นะฮะ เคลือบด้าน ผม เครื่องเปิดติดปกตินะครับผม ปรับวัตต์ขึ้น ปรับวัตต์ลงได้ปกตินะฮะ ค่าโอห์มอ่านนะครับผมค่าโอห์มที่ 0.3 0.35 นะฮะ เรามาดูการยิงไฟกันครับผม
สำหรับแฟนๆนะครับของ Workpoint นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับในปีใหม่ปีนี้คิดสิ่งใดก็ขอให้
ไฟได้ปกตินะครับ
ใครที่ทุกข์อยู่ก็ขอให้มีความสุขมาแทนที่ความทุกข์นะครับผมมีความสุขกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าสนุกสุขล้นกดช่อง Workpoint 23 ครับ
ไฟได้ปกติโอเคครับผม ฟิล์มจอเขียวให้ลูกค้าครับ ก็เครื่องนี้ของน้องเบนซ์บ้านเพครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้บินแล้วครับน้องเบนซ์เกาไข่รอได้เลย นี่น่าจะช่วงบ่ายครับเที่ยงบ่าย โอเคครับเครื่องต่อไปเครื่องหนึ่ง
สมุนไพรสูตรเข้มข้นยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เบื่อไอ้ขวดแต่ง
ผิวคล้ำมีริ้วรอยหน้าเป็นฝ้าจัดการด้วยจุฬาเฮิร์บสามซองใหม่ไทยรักรีโวดีให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า สินเชื่อจำนำทะเบียนรถสมหวังเงินสั่งได้ เอาละวันนี้มาฟังเพลงจากนักร้องรวยโชคกันดีกว่า วันนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาคนเดียว
โอเคครับ
เขามาสอง
จากเครื่องนี้นะครับผม เครื่องสียอดนิยมนะครับ สีเป็นสีที่สวยมาก และสีก็แพงด้วย มันคือสี มุกเหลือบเจ็ดสีนะครับผม เป็นสีพ่นรถยนต์ สั่งผสมพิเศษ มุกเหลือบเจ็ดสี วินเนอร์สีบอลเกรด อักษรเงินน็อตทอง หน้าจอติดปกติครับผม ค่าโอห์มอ่าน ตัวนี้ค่าโอห์ม 0.48 ปรับวัตต์ขึ้น ปรับวัตต์ลง โอเค ปรับได้ปกตินะครับ หันยิงไฟ ยิงไฟปกตินะครับ ยิงไฟได้ปกติ โอเคครับ ใช้งานปกติ เครื่องนี้ก็ติดกันรอยรอบเครื่องให้ลูกค้าไปนะครับผม ในจุดๆนี้ก็เป็นจุดลมฟองอากาศของกันรอยนะฮะ ไม่ต้องตกใจ โอเคครับ พรุ่งนี้ก็บินครับผม งานเกาไข่รออีกคนหนึ่ง จบการเทสแต่เพียงเท่านี้นะครับผม bye bye love you.